คือให้ไปจับให้เบิ่งคักๆนะ ถ้าเราเชื่อว่ากับว่าป่านนั้นเลย
ครับปู่
อืม จงพิจารณา
<chuckles>
พอมือแรก พอจามครับพอผลโกรธพอจาม จามครับพอว่าทางลืมว่า
ครับ
จามว่าจังไรนะลืม อากาศเปลี่ยนเนาะ
ครับ
คือจังไรก็คือจามบาท
เดี๋ยวถ้าปู่สิโปรดภายแล้วครับ
เออแล้วก็คือจาม แล้วก็คือจามผ้าขาไหนมาบ่ลืม
ครับปู่
บ่คันดังบัดนี้
คือจามว่าจังไรเนาะมือแรก อาหารแรก ท้องทุ่มครึ่งยังมือเลย
ครับปู่
เอาแค่แค่เลยปะ
เอาแขนๆโลดปู่
ท้องทุ่มครึ่ง
ครับ ใกล้สิฮอดบุญแม่คูณแล้วเดะ ใกล้เฮ็ดประปาเดะปู่
เออเงินมันสิได้หน่อยว่าจริง
ครับ เงินมันสิได้น้อยปู่
อืม ต้องให้ถือเรื่องแล้วว่าจังสิได้
ต้องให้ถูกเลขแหล้ว ลูกหลานค่อยสิ ส่งปัจจัยมาช่วยปู่
อาการคือแล้วคือจามให้ฟังแล้ว
ครับปู่
เออว่าเป็นตัวเรื่องมันก็ถือนะเรื่อง
ครับ <chuckles> ครับปู่
ต้องจามมาเรื่องว่า เออหาหาแนวจามก็จะพักเอาไม้มาเงยดัง คือไม้เงยดังมาเนาะเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวหาแนวเงยกันเด้อ หามาจามเรื่อง
ครับ <chuckles> ฮะไม่แง่ทัง
คือจามว่าจังไหน คือจามจังไหนล่ะลืม
แล้วแต่ปู่สิ
เธอจังไหนกับว่าจาม
โอ้หานั่นเจียวบ่ปู่
อืม แค่ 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 อีหยังเนาะ ลงว่าจังไหน
เจ็ดเจ็ดติปู่
แค่ แค่ แค่ชูนว่าค่ะ
เจ็ดศูนย์
เอามาคือจามจังค่ะเลย ว่าจังคือว่า
จ้า
เออผ้าขาดอกไม้เนาะ
ครับปู่
เอออันนี้คือจามว่าเออว่า
ครับ
เออตีไปปัญหาเอาเรื่องคือจาม จามใช้มือแรกนี่แหละ
เอาใส่มื้อแลงติปู่
มือแรกสองทุ่มครึ่ง บักเขียนเอก คือไปคือหนังเขาว่าเหมาบ่ ผลแห่งโตที่ อีนั่งปัทมาลืมข้าว เออขายเหมือนบ่ปลาทูน่ะ บ่พอว่าจ้ะบ่หมดอีกแล้วลืม
ครับปู่
ปลาทูเน่าคือว่า โอ้ถือว่าเฮ็ดต้มปลาแดกบ่
มาต้มปลาแดกติปู่
ว่า มันยังแนว
ต้มมา ต้ม
เหมาหมดบ่
จ้าปู่
เหมาหมดอีนั่งกองพอ เหมาเท่าไหร่สิบเก้าคือเก่า
หมอสิบเก้าคือเก่า
เนาะ
อืม สองทุ่มครึ่งโอเค ทิปเก้านะ เข่งได้ทิปเก้ามึงเหมาหมด เหมาหมดทิปเก้าบาทอืม เอาจังคือเดี๋ยวคือให้ว่าเครือเออเอารถแดงพ่อไปเด้อ
ครับ
เอารถแดงไปนะลูกนะ มันจะเร็วท่านใจเนาะจวดจาดฟาดบึ้มเลยโอเคแค่นี้นะอีนางปัทมานะ เออเอาว่าง่ายๆอืม เอาไปเอาเด้อ เพราะว่า ผมถือโต๊ะข้างมือขั้นคำกันเด้อ
เอารถแดงไปเอา
เอารถแดงไปเอาเลย
ไปเอาปลาทูที่ปู
เออเหมาเลยเหมาเลยสิบเก้าบาทสิบเก้าบาท
เอาขึ้นทั้งหน้าขึ้นทั้งหลังล่ะปู
เอาอีกแล้วคือเออ มันก็คือทั้งดากมันทั้งตัว
ขึ้นทั้งดากเนาะปูเนาะสาธุ
คือเอาปลาทูไปไว้ทั้งหน้าคือจังใด มันก็หกเท่านั้นตัวนี้
ครับปู
เอาไว้ทั้งหน้ามันก็หกทั้งตัว
เอาไปทั้งดากเนาะปูเนาะ
เอาข้างหน้าก็หก
เอาไว้ดากทั้งตัว เอาไว้หน้ามันหก นั่น
ครับปู
กูว่าเราก็คือว่าเสียเอง
<laughs>
กูว่าเดี๋ยวคือบ่ บ่คือแบบ นั่นก็ก็ทั้งคือหลาย คือหลายคือ
เอาทุกตัวครับปู่ นั่นน่ะ
เออตู้กับตู้เท่านั้นละ จะไปโชว์ขันยากเนาะ
จ้า
เออเอา หมดแล้วใช่ไหม
จ้า
เอาให้ลูกร้านมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขะพระ จะเดินจะเดินเฮงเฮงเลย จะลืมปลาทูเนา ปลาทูเนาเก้า
ปลาทู
หนึ่งหก
จ้า
ปลาทูเนาปลาทูเนาเก่า
สาธุสาธุ สาธุ
สาธุสาธุ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อช่วงค่ำๆแรงๆทางแอดก็ได้ลงมาจาก หอปูชีพขาวหอปูตาครับก็ฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปูตาเฮาครับอ่าเมื่อนี้เนาะครับเนาะอ่าปูตาก็บอกว่าครับอ่า เอฟ ซี เพิ่นถวายปัจจัยมาครับ เอฟ ซี เพิ่นถวายปัจจัยมาจักล้านก็ อ่า หาล้านบ่คือสองล้าน
สองล้าน
สองล้านแม่นบ่น้องไอ้ สองล้าน อ่าสองล้านเนาะครับเนาะคันปู่เว้าจังซี่ครับส่วนมากเลขจะเป็นสองเอ่อเป็นศูนย์ศูนย์เด้
ค่ะ
ครับคันเว้ามีล้านมีหมื่นจังซี่
ค่ะ
ครับเลขจะมักเป็นเป่า ครับครับฟังดีๆพิจารณาคักๆครับผม
ค่ะ
อันนี้ตัวเลขนะครับเด้ออันนี้ตัวเลขครับผม ครับตัวเลข ครับ จัดด่วนพี่น้องจัดด่วนครับอย่าพลาดเด้อครับเด้อครับ อย่าผาดหามลืมคันว่าปู่เว้าเรียงล้านเรียงหมื่นครับ ส่วนมากเลขจะมาเป็นศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ครับราคามื้อนี้ครับเจวันกับเสี่ยเอก
ค่ะ
ครับได้ขี่รถตู้มาครับเพราะว่าเพิ่นไปต่อทะเบียนใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับต่อทะเบียนมาใหม่ปู่ก็ว่าบ่แม่นบ่แม่นเด้ไอ้กองก้อยว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับว่ามันหกเก้าก็เก้าเก้าก็โลนเก้าก็โลนเสียหกก็โลนเสียว่าซั่นว่าครับ แต่ว่าต้องคันจอดเออเอาจังซี่ท่านว่าคันขี่มาจอดบ้านแม่ครู่ได้อยู่ว่าซั่นว่าคันบ้านแม่ครู่ก็เลขเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์ครับบ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะครับก็ฟังดีๆ พิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลนะครับเด้อครับ แล้วก็หกหกนี่มาจากไส
ค่ะ หกหก ก็มาจาก เก้าเก้าล่ะค่ะ
หกหกก็มาจากเก้าเก้า
ค่ะ เพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะค่ะ เพราะว่าปู่จะว่า
ครับผม
หกหก จั่งซี้น่ะแหม
โอ
ค่ะ
้
ปู่จะย้ำหกเนาะค่ะ
ครับผม ครับ อืม แล้วก็ปู่ก็บอกว่าให้นั่งกองก้อยกับเสี่ยเอกนี่ขี่รถตู้มาจอดไว้ในบ้านแม่ครู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ว่าปู่ปู่ก็บอกว่ามื้อนี้
ค่ะ
อย่าลืมเด้อท่านว่าอย่าลืมไข่มดแดงเน่า
ค่ะ อืม
ไข่มดแดงเน่านี่ไอ้แอดไอ้นี่รู้จักบ่ว่าเป็นเลขตัวใดเออไข่มดแดงเน่านี่คือเจ็ดศูนย์ครับสายาไข่มดแดงเน่าคือเจ็ดศูนย์ครับครับแอดไอแอดไอจำไว้เด้อครับไข่มดแดงเน่านี่คือเจ็ดศูนย์เพราะว่าปู่ก็ตั้งสายานี่มาตั้งแต่ใด
จ้ะ
ครับผมเจ็ดศูนย์แล้วก็บัดนี้ปู่ว่าปู่เมื่อนี้ปู่บอกลูกหลานบอกตรงๆปู่ว่าตัวเลขมันคือเพี้ยนว่าซั่นว่า
เพียงค่ะ
เออปู่เลยบัดนี้ปู่เลยสิจำจำให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อได้ตัวเลขเพราะว่าเสียงจามปู่นี่มันขลังเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับจามย่ำใดออกย่ำนั่น
จำ ค่ะ
ครับผม
ปู่จำย้ำสองเที่ยเนาะค่ะค่อยว่าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
ครับ เสียงเสียงปู่จามจามจังใดไงจามจังใดสอนปู่ให้ เอฟ ซี ฟังดู
เจ็ดศูนย์
โอ้เจ็ดศูนย์เจ็ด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 ศูนย์ฟังสิวะอ่าเอาบอกไม่ได้ฟังเสียงจามให้ เอฟ ซี ฟังดูอ่ากับเจ็ดเจ็ดศูนย์วางสิละแอดยิมกับว่าได้ยินจังสิละครับ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดก็อย่าลืมนะครับเด้อเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดครับบ่แน่เด้อาจจะเป็นสองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ครับเป็นสองทุ่มครึ่งก็คือของต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเอาครับคันมันลื่นไปจักหน่อยเฮาก็ต้องตามก็คือปูว่า
ค่ะ
ครับเฮาบ่ตามหลายก็ตามตามน้อยๆ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
ปลาทูเน่า
ครับ ปู่ก็โทรหา แม่ปัทนาปัทมา
ค่ะ
เพราะว่าฝนตกปู่คิดนำลูกหลานเด้
ค่ะ
ครับเพราะว่าย่านพ่อค้าแม่ขายบ่ได้ขายสิ่งขายของ ครับก็เลยโทรหาแม่ปัทมา
ค่ะ
ครับโทรไปสิมันมันมันฝนตกแห้งบัดนี้ปลาทูเรื่องเหลือหลายเด้
ค่ะ
สิขายเข่งละสิบเก้าบาท
ค่ะ
แต่ว่าขายเข่งสิบเก้าบาทปู่เลยเสียให้เสียเอกครับขี่รถขั้นมาแดงครับขี่รถขั้นมาแดง ไปขนเอาปลาทู
ค่ะ
ครับไปขนเอาปลาทูปู่ก็บอกว่าขนเอาปลาทูแอดยิมก็เลยถามว่าปู่ปลาทูเสียเอาขึ้นให้ขึ้นทั้งหน้าหรือทั้งหลังแอดไอ้รู้จักว่าว่าคำว่าทั้งหน้าทั้งหลังนี่
คือหยังจ้ะ
เออทั้งหน้าทั้งหลังนี่คือว่าเสียเอาปลาทูให้ใส่ทั้งหน้า
จ้ะ
คันทั้งหน้าก็หมายความว่าเลขทะเบียนรถปู่เนี่ยคือสองศูนย์เจ็ดหนึ่งมันบ่
จ้ะ
ทั้งหน้านี่ก็คือสองศูนย์
จ้ะ
ทั้งหลังก็คือเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
อ่าปู่เลยบอกว่าให้เอาขึ้นทั้งหลังเอาไปใส่ทั้งหน้ามันสิหก
จ้ะ
เออใส่ทั้งหน้าไปหกกับหกคำว่าหกบัดนี่คันเอาปู่ว่าปู่ให้หกแล้วเด้ครับปู่ให้หกแล้วแม่นบ่ครับเอามาใส่เลขสองนี่มันจะเป็นหกสองเด้บัดนี่
จ้ะ
อ่าปู่ว่าใส่ทั้งหน้ามันก็หกทนตัวซั่นว่าอ่ามันก็จะเป็นหกสองแล้วบัดนี้เออ
จ้ะ
กับบ่แน่เด้อครับเด้อเอาใส่ทั้งหลังกับใส่ทั้งหน้าทั้งหน้าอาจจะเป็นบนทั้งละทั้งท้ายอาจจะเป็นล่างสิก็ได้
จ้ะ
ครับผมอาจจะเป็นบนล่าง
จ้ะ
ครับแต่เอาหกไปใส่ทั้งหน้าคันเอาใส่ทั้งหน้ามันสิหกว่าซั่นปู่ว่าครับกับพิจารณาดีๆครับถูกคำเบาคำจาของปู่มีรางวัลครับผม
แต่ตอนสุดท้ายปู่ตาบอกว่าอย่าลืมปลาทูเน่า
เอาปลาทูเนานี่นางไอ้นี่คิดว่าจังไดปลาทูเนานี่
ปลาทูเน่าก็คือสอง เน่าก็คือหนึ่ง
โอ้นางไอ้ตีว่าปลาทูนี่ทูนี่คือสอง
จ้ะ
เน่านี่คือหนึ่ง
จ้ะ
โอ้น้องไอ้อย่าลืมนี่เด้อเออกุ้งเน่าเคยมีมาแล้วเด้กุ้งเน่าสิเป็นเก้าหนึ่ง
จ้ะ
เออเออแต่ว่าปู่ก็บอกว่าปลาทูเน่าก็เป็นเก้าหนึ่งแหละแต่ว่าอาจว่าเนี่ยอาจจะเป็นคือไอ้ว่าก็ได้เพราะว่าปลาทูนี่แม่นบ่ปลาทูนี่ทูนี่ก็เป็นสองแม่นบ่เออเน่าก็เป็นหนึ่ง
จ้ะ จ้า
อ่าก็พิจารณาดีๆอ่าครับเป็นได้ทั้งสองอย่างครับกับพิจารณาอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้เพราะว่าปลาก็เป็นเจ็ดเป็นแปดก็ได้ปลาเน่าเด้ครับกับพิจารณาดีๆอ่ะน้องไอ้บอกกับ
จ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี ครับอ่าโอ้หุ่นสวัสดีเสียเอกแน่น่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ อ่าอ่าเสียเอกก็มาอ่าอ่า
สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ